สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พบกับโครงการสร้างนวัตกรรมความรู้สู่สาธารณะระบบทีวีออนไลน์นะคะ ทาง www.bangphrachon.go.th นะคะสำหรับวันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะลืมกันแล้วนะคะ
ใช่
ติดสัปดาห์ของช่วงของมีการกันยายนนะคะ
ค่ะ
ณัชยาพานิชนะคะ เจ้าพนักงานธุรการกองช่างนะคะ
ค่ะดิฉันค่ะนางสาวประภาวรวาสค่ะผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการกองช่างค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามาวันพิเศษนะคะ
วันพิเศษเพราะว่าใกล้เข้าสู่วันของ
วันเทศบาลนะคะวันที่ 24 เมษายนนะคะ 2554 นะคะ เรามารู้ประวัติความเป็นมาของวัน เทศบาลกันหน่อยนะคะ
ค่ะ
เพิ่มเสียง ค่ะ ในวันเทศบาลเนี่ยเกิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะพระองค์ได้ทรงปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินของไทยใหม่ให้ทันสมัยเป็นอันเดียวกันกับนารยะประเทศโดยจัดให้มีการปกครองท้องถิ่นขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะในประเทศไทยในรูปแบบสุขาภิบาลที่สุขาภิบาลท่าฉลองจังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมนะคะ 2441 และได้ขยายการตั้งสุขาภิบาลออกไปในท้องถิ่นต่างๆเพิ่มขึ้นทั่วประเทศนะคะ
ค่ะแล้วก็ต่อมาเมื่อประเทศไทยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตยนะคะในปีพุทธศักราช 2475 ได้มีการพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ พุทธศักราช 2476 ซึ่งได้ประกาศใช้พระราชบัญญัติจัดเทศบาลจนกระทั่งได้ประกาศใช้พระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช 2496 จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ในปัจจุบันเนี่ยนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของประเทศไทยเนี่ย เทศบาลเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นในรูปแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีฐานะเป็นตัวแทนของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งต่อการบริการสาธารณะนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการแก่ประชาชนในท้องถิ่นอย่างดีที่สุดนะคะตลอดเวลาที่ผ่านมา 70 กว่าปีมานี้นะคะเทศบาลเป็นองค์กรที่มีบทบาทอย่างยิ่งในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขและสร้างความเจริญต่างๆให้แก่ประชาชนในเขตชุมชนค่ะ
ค่ะซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการพื้นฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะที่ประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมและพัฒนาได้ด้วยตนเองนะคะแล้วก็เพื่อตระหนักถึงบทบาทและความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบของเทศบาลกระทรวงมหาดไทยจึงได้มีการประกาศ ลงเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2552 กำหนดให้วันที่ 24 เมษายนของทุกปีนะคะเป็นวันเทศบาลนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้แจ้งให้กับเทศบาลทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นเทศบาลพัทยาและก็กรุงเทพมหานครให้จัดกิจกรรมเนื่องในวันเทศบาลเป็นประจำทุกปีอย่างเช่น
การทำบุญตักบาตรนะคะการรณรงค์ให้ประชาชนในท้องถิ่น จัดการหน่วยบริการนะคะให้ประชาชนเคลื่อนที่เป็นกรณีพิเศษนะคะการจัดนิทรรศการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับบทบาทภารกิจของเทศบาลให้ประชาชนได้รับทราบโดยทั่วถึงกันอย่างเช่นวันนี้นะคะที่เราสองคนมาเผยแพร่ข้อมูลของเทศบาลนะคะผ่านทางระบบทีวีออนไลน์นะคะ
ใช่
ในปีที่ผ่านมานะคะก็กระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ร่วมกับสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทยเนี่ย ได้จัดให้มีโครงการวันเทศบาลขึ้นนะคะเพื่อเชิดชูวันสำคัญของเทศบาลนะคะให้แก่ประชาชน โดยมีกิจกรรมพิเศษนะคะเช่นทำบุญตักบาตรกิจกรรมแข่งกีฬาการจัดบอร์ดนิทรรศการนะคะ
ค่ะแล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานนะคะก็คือเพื่อเป็นการระลึกถึงความสำคัญและความเป็นมาของการก่อกำเนิดวันเทศบาลนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังให้พนักงานเทศบาลไม่ว่าจะเป็นพนักงานเทศบาลสามัญพนักงานครูเทศบาลพนักงานสถานธนานุบาลนะคะ
ค่ะ
พนักงานจ้างตามภารกิจ
พนักงานจ้างทั่วไป
พร้อมพนักงานทั่วไปด้วยนะ
ก็คือพนักงานของเทศบาลไม่ว่าจะเป็นพนักงานในส่วนใดก็ตามนะคะ
เป็นในส่วนของที่ว่าเป็นเหมือนข้าราชการกับ
หรือพนักงานจ้างนะคะ
ค่ะ
คือคุณได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพนักงานของเทศบาล
ก็คือให้ได้มองเห็นความสำคัญของการบริการและการอำนวยความสะดวกสร้างความเป็นธรรมความเสมอภาคให้กับประชาชนที่มาใช้บริการนั่นเองอย่างเช่นของกองเราเนี่ยก็คือในเรื่องของการบริการประชาชนก็อย่างเช่นในเรื่องของการขออนุญาตก่อสร้างอาคาร
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของงานสวน
ใช่ค่ะการซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะนะคะ
ค่ะ แล้วก็ ยังมีวัตถุประสงค์อีกนะคะก็คือเพื่อให้บุคลากรของเทศบาลของเราเนี่ยมีความรัก
ค่ะ ความผูกพันความสามัคคี
ความ ซึ่งจะก่อให้เกิดผล ต่อการปฏิบัติหน้าที่ราชการมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ค่ะ
บัดนี้องค์กร ในรูปแบบของเทศบาลเนี่ย
ทั่วประเทศนะคะมีถึง 1,144 แห่ง
เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะแบ่งเป็นเทศบาลนคร
แล้วก็
22 แห่งเทศบาลเมือง 108 แห่งและเทศบาลตำบล 1,014 แห่ง
ค่อนข้างเยอะนะคะในส่วนของเทศบาลตำบลน้ำพระนะคะเราได้จัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้เนื่องในวันเทศบาลเนี่ย ผ่านการเผยแพร่บทบาทและความสำคัญขององค์กรเนี่ยก็คือผ่านในระบบทีวี
ออนไลน์
บาลเนี่ยทาง www บาง .go.th เหมือนที่เรากำลังกระทำกันอยู่
ใช่ค่ะ วันนี้ก็จะได้ ถ้าท่านใดที่ได้ติดตาม
ค่ะ
ระบบทีวีออนไลน์ของบางพระเนี่ย
ก็จะมีทุกวันจันทร์
ก็จะ ค่ะแล้วก็วันนี้ก็จะมีหลายๆกองก็มี6 กอง
ที่จะ ที่ เข้ามา
จะมาพูดถึงบทบาทหน้าที่ของแต่ละกองแล้วก็
ค่ะ
กิจกรรมที่ผ่านมาในของกองแต่ละกองนั้นๆนะคะ
ได้
สำหรับบทบาทหน้าที่นะคะของกองช่างก็คือมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการสำรวจออกแบบ การจัดทำข้อมูลทางวิศวกรรมการจัดเก็บและทดสอบคุณภาพวัสดุงานออกแบบและเขียนแบบการตรวจสอบการก่อสร้างงานควบคุมอาคารตามระเบียบกฎหมาย
ค่ะแล้ว
งาน
ได้งานแผนการปฏิบัติงานการก่อสร้างก็ซ่อมบำรุงทางนะคะแล้วก็มีการควบคุมการก่อสร้างซ่อมบำรุงรวมถึงงานแผนวิศวกรรมจักรกล
ค่ะ ใช่ บางคนเอ๊ะกองช่างมีควบคุมก่อสร้างและบำรุง ควบคุมการก่อสร้างมีโครงการเป็นส่วนใหญ่จะเป็นโครงการของเทศบาล
ของ ใช่ค่ะ
นะคะไม่ได้รวมว่าที่กองช่างเนี่ย นายช่างจะต้องไปควบคุมดูแล อาคารของท่านนะเวลาท่านปลูกบางคนเข้าใจว่า เราจะต้องไปดูแล
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับพวกก่อสร้างปรับปรุงขยายถนน
เรา ใช่ อันบางคนเนี่ย
บำรุงทาง
งงเอ๊ะปลูกบ้านทำไมช่างไม่ไปดูควบคุมให้ว่าจะต้องวัดระดับเท่าไหร่อันนั้นเป็นท่านไม่ต้องไปมีเจ้าหน้าที่ดูแลของท่านแต่เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะดูแล
เป็น
ให้ท่านไม่สร้างผิดแบบแต่ที่ท่านมาขออนุญาตนะคะ
ค่ะก็คือขออนุญาตให้ถูกต้องตามระเบียบนั่นเอง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่า ในส่วนราชการภายในของกองช่างนะคะว่ามีหน้าที่อะไรกันต่ออีกนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มา
ส่วนราชการภายในกองช่างนะคะมีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบแบบนี้นะคะก็คือจะมีฝ่ายแบบแผนและก่อสร้าง
ค่ะ
ของเทศบาลบางพระเนี่ยของเรากองช่างเนี่ยจะแบ่งเป็น2ฝ่ายหลักๆนะคะ
ต้อง
คือ1ฝ่ายแบบแผนและก่อสร้างก็คือมีหน้าที่ควบคุมดูแลรับผิดชอบการปฏิบัติงานในหน้าที่ของงานวิศวกรรมงานสถาปัตยกรรมงานผังเมืองและงานธุรการก็คือเราอยู่2คนนี่นะคะ
แล้วก็ในส่วนของฝ่ายที่2นะคะ
ค่ะ
ก็คือฝ่ายการโยธาและก็ช่างสุขาภิบาลซึ่งมีหน้าที่ควบคุมดูแลและรับผิดชอบการปฏิบัติงานในหน้าที่ของงานสาธารณูปโภคงานสวนสาธารณะงานสถานที่แล้วก็ไฟฟ้าสาธารณะรวมถึงงานช่างสุขาภิบาลด้วย
ใช่ค่ะ
หัวหน้างาน สองท่านเนาะที่ จะอยู่บ่อยๆ
สำหรับ ค่ะถ้าเกิดท่านใดที่มาติดต่อกองช่างจะเจอบ่อยๆอยู่3ท่านที่จะต้องติดต่อนะคะก็คือ ด้านวิศวกรรมก็คือ ว่าที่เรือตรีสาโรจน์ดีสุขนะคะนายช่างโยธา3นะคะ
ค่ะ
จะดูแลในเรื่องของวิศวกรรมสถาปัตยกรรมผังเมืองงานสาธารณูปโภค
คือจะอยู่ในส่วนของทั้งสองฝ่ายของกองช่างเลยค่ะ
ใช่ค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งจะเป็น ข้าราชการในขันติยจริยยันยงนะคะในช่างไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
4จะมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับไฟฟ้าสาธารณะนะคะหรือสถานที่นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นท่านแจ้งมาว่าไฟดับเนี่ยส่วนใหญ่จะไปที่พี่ขันติวัฒน์หรือพี่แจ๊คของเรานั่นเองนะคะ อีกคนนึงก็คือ
เป็นสาวสวย ที่ลงหน้างานอยู่ประจำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือ คุณกอบเพชรนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เวลามาติดต่อในเรื่องของความอนุเคราะห์ต้นไม้แล้วก็แต่ง
ใช่ค่ะ
กิ่งไม้บริเวณทางสาธารณะนะ
ใช่ค่ะก็ต้องผ่านคุณกอบเพชรนะคะตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานผู้ช่วยนักวิชาการสวนสาธารณะของเรานั่นเอง
คะ ค่ะต่อมาเรามา เรื่องผลงานของการดำเนินงานที่ผ่านมาของเรานะคะที่ผ่านมาในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์กองช่างของเรานะคะ ก็จัดโครงการก็คือเป็นโครงการความรู้ด้านผังเมืองแก่ประชาชน นะคะเมื่อวันพฤหัสที่ 17 กุมภาพันธ์นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาชนในเขตเทศบาลเนี่ยได้รับความรู้ กฎหมายด้านผังเมืองและก็กฎหมายควบคุมอาคารที่ถูกต้องนั่นเองแล้วก็คือเพื่อให้ประชาชนสามารถนำความรู้ที่ได้รับนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองแล้วก็เพื่อเป็นการส่งเสริม ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับเทศบาลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมที่สองนะคะว่าเป็น กิจกรรมตัดต้นไม้นะคะที่ชายทะเลบางพระนะคะก็เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนั่นเอง ก็เราได้ดำเนินการ เป็น10 วันนะพี่เพราะว่า มันอยู่บริเวณชายทะเลบางพระนะคะแล้วก็ ในชายทะเลเนี่ยจะมีต้นสน
ใช่
ใหญ่นะคะเป็นจำนวนมากเกือบ50-60 ต้น
บอกง่ายด้วย
ค่ะก็พอเกิดลมพายุลมแรงเนี่ยก็จะเกิดต้นเขาเรียกต้นไม้ลั่น
ใช่ค่ะ
ค่ะก็จะน่ากลัว
ไปลั่นมาก็คืออาจจะหัก
ใช่ค่ะแล้วก็
ต้นนะคะ
บริเวณนั้นจะ ชาวประมงเนี่ยเขา ไป
ประกอบอาชีพ
ใช่ค่ะไปแกะปูอะไรอยู่บริเวณนั้นนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้ชายทะเลเลย
ต่อเรือ ค่ะ
ก็ขึ้นมาแกะปูแล้วก็ตรงอะไรกันอยู่ตรงนั้น
คือ ร่มไม้ของต้นสน
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อเกิดมีพายุลมแรงก็คือต้นสนเนี่ยมันเปาะง่ายอยู่แล้วมันก็คือเกรงว่าจะหักจากต้นก็ประชาชนเนี่ยเกรงจะได้
ใช่
เกิดอันตรายกับตัวเขาเองแล้วก็ด้วยทางที่ว่าเทศบาลเนี่ยก็คือเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณณริมทะเลตรงนั้นด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จึงได้มีการตัดต้นไม้บริเวณชายทะเลด้วย
ค่ะ ก็ได้ผ่านไปแล้วนะคะเป็น
ค่ะ
ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยนะคะก็ต้องขอขอบคุณชาวทะเลบางพระนะคะที่ให้ความร่วมมือ
ค่ะ ที่ เรานะคะ
ใช่ค่ะเพราะอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะเพราะว่าเราต้องปิดเส้นทางการจราจรทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เพื่อ ป้องกัน
ความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยของท่านนั่นเอง
ค่ะที่ ค่ะ
บางคนเอ๊ะปิดทำไมเนี่ยฉันจะไปตรงนี้
ใช่ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ยเราใช้เครนยก
ใช่
เพราะว่าต้นไม้นี่
คือ เขามองดูว่าเหมือนว่า
ไม่เป็นอะไร
เออ
ใช่เพราะว่าตัด
จะแบบป้องกันความปลอดภัยให้เขาแล้วแต่บางทีมันมีการผิดพลาดได้
ใช่ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะ
มีการปิดเส้นทาง
เพราะขนาดเรา safe นะพี่เพราะว่าเราเอาเครนมายก
ใช่
เอาเครนมาตัดเพื่อเอาเครนมาที่ต้นไม้ลง ยังเกิดฟาดคนไปตั้งเยอะ
ใช่เพราะว่าบางต้นเนี่ย
มัน
หนักเกินเคนก็มีนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไปเจาะดูแล้วเนี่ยต้นไม้เป็นโพรง
เป็นแบบเขาจะรับ ใช่
แต่พอตัดจริงๆแล้วอะส่วนบนเขาดันตัน
อ่า
น้ำหนักก็เลยเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ